วิ่งมันก็เลยไม่ค่อยมีใครส่งํำหนดให้วิ่งนะครับก็ก็ต้องวิ่งตามใบอนุญาตแม้ว่าเงื่อนไขจะถูกปรับลดทอนให้วิ่งในขั้นต่ำก็ตามนะครับแต่ว่าในทุกๆเที่ยวที่วิ่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนเลือดไหลนะครับขณะเดียวกันลดนําเที่ยวเองนะครับเมื่อไม่มีนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางการสัมมานาการเชื่อมโยงกัน นะครับก็ประกอบการไม่ได้อันนี้ก็คือต้นทุนจากการวิ่งรถส่วนต้นทุนที่2ก็คือถึงแม้รถไม่ได้วิ่งนะครับก็ยังมีต้นทุนในการบริหารจัดการองค์กรที่เป็นฟิกคอสเทียงอยู่ก็คือค่าจ้างแรงงานนะครับต้นทุนในการที่จะต้องเสียภาษีค่าธรรมเนียมกระบวนการต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยหยุดนะครับมันยังคงจะต้องรักษาแล้วก็ต้องคงคงคงเป็นต้นทุนที่ที่ต้องจ่ายมาต่อเนื่องตลอดปีกว่าที่ผ่านมาในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ายัางคิดว่าเราถูกบังคับหรือว่าถูกกําหนดให้ประกอบการในฐานะของผู้ให้บริการสาธารณะเนี่ยเราเองก็ยังต้องรักษาบุคลากรไว้ซึ่งการรักษาบุคลากรก็เท่ากับเป็นต้นทุนท,ที่ที่ทำให้ผู้การส่วนใหญ่ไม่ไหวขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนอกจากมีต้นทุนหลายเดือนแล้วค่าธรรมเนียมต่างๆที่อยู่ในระบบของรถสาธารณะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าต่อภาษีนะครับการทําประกันภยัยค่า เชื่อมสัญญาณ GPS นะครับหรือค่ายจ่ายประกอบอื่นๆในการประกอบกิจการเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังคงอยู่หมดเลย <Okay. S 1> สําหรับของนครชัยทัวร์กับนครชัยเทอร์มินินวน,นี่นะครับแต่เดิมจริงๆแล้วเรามีพนักง,งานประมาณ600คนมีรถอยู่มา130าสิบคันรวมกันนะครับนะฮนะณล่าสุดปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่พนักง,งานประมาณ300เศษนะครับส่วนหนึ่งก็คือเลิกจ้างชดเชยกันตามกฎหมายไปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย นะครับเราก็คงยังประคับประคองเพราะว่าในแต่ละเวฟเนี่ยมันก็จะมีช่วงจังหวะที่ที่การเดินทางมันกลับมาบ้างเราก็ยังต้องมีพนักง,งานเพียงพอที่ให้บริการตามเงื่อนไขที่กําหนดนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับพอเข้าเวฟนี้แล้วก็ปัญหาการบาดรุนแรงมากจริงๆเนี่ยเราใช้รถวิ่งเนี่ยไม่ถึง1 0ของที่มีนะครับพนักง,งานที่เราใช้งานจริงๆวันหนึ่งไม่ถึง50คนนะครับแต่เรามีพนักง,งานอยู่300กว่าตอนนี้ณนะปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็คงยังให้การดูแลเรื่องค่าจ้างเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาระหนักของผู้การรถโดยสารโดยทั่วไปเลยเพราะว่าไรายได้มันเกิดมาจากล้อหมุนนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่ล้อไม่หมุนนะครับไรายได้ก็ไม่เกิด